หัวคีบสำหรับรถขุด Backhoe PC 200นะครับ อันนี้นะฮะ เรามาดูสลักนะครับตัวนี้สลัก 80 มิล ปลายอาร์ม ปลายบูมหรือห่างหูบุ้งกีเนี่ยนะฮะ ก็ประมาณ 31.5 เซนติเมตรนะ นี่ช่วงกระบอกบนนี่ประมาณ10 เซนนะครับ10 เซนติเมตร นะ เราใช้ตลับเมตร วัดดูอีกที นะ ลองแย่ตลับเมตรเข้าไปนะครับ นี่นะ นี่นะ10 เซนพอดี นะ10 เซน วัดดูสลักนิดหนึ่ง นี่นะครับ สลัก80 มิล8 เซนติเมตรนะ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูห่างหูปลายอาร์ม ห่างหูปลายอาร์มตัวนี้ จากริมนี้นะจากริมนี้มาริมนี้ แทงตลับเมตรเข้าไปเลย นะครับ นี่นะ จากริมนี้นะจากหู บุ้งกี่เดิม 31.5 31 เซนติเมตรจุด5นะ 31.5 เซนติเมตร สำหรับรถขุด Backhoe PC 200นะครับ ท่านใดที่สลัก80 มิลก็ถือว่าตรงรุ่นนะ ตัว กระบอกบนเนี่ย10 เซน สลัก80 มิลทั้งหมดเลย ท่านใดสนใจก็ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับที่ Tractor Backhoe 0816221299 0816221299 นะครับ สาขาปากท่อราชบุรีนะ นะครับ เป็นของเก่านอกมานะฮะดูปลาย นี้จะมีรอย แหว่งหน่อย ไปใส่เล็บขุดบ้านเราได้เลยนะ เชื่อมต่อเล็บสวยๆ อย่างอื่น โดยรวมสภาพสวยนะครับมีตรงจุดเนี้ย นะให้ลูกค้าดูเบื้องต้นนะครับสองจุด จะบุบๆแหว่งๆหน่อย แต่ก็ถือว่าไม่ได้เยอะ มีตรงนี้นะไม่ต่างกันเท่าไหร่ ตัวนี้ดีสมบูรณ์ เชื่อมต่อเล็บได้ความยาวขึ้นไปอีก เดี๋ยวลองวัดยาวทั้งตัวดูประมาณ ยาวทั้งตัว นี่นะ ยาวทั้งตัวก็ประมาณ1.50 เมตรได้อยู่ ถ้าวัดช่วงสลัก มาถึงปลายนี่ก็ประมาณ1.20 เมตรนะฮะ แต่ว่าความยาวทั้งตัวของเขาเนี่ยประมาณ1.50 เมตร ถ้าจากสลักมาถึงปลายเล็บก็ ประมาณ1.20 เมตร โอเคนะครับ